สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องหนังสือคลาสสิกที่ปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ The New Trading for a Living หรือเทรดเพื่อชีวิตของดรอเล็กซานเดอร์เอลเดอร์เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลย ทั้ง investing.com สรุปจาก So Brief ทั้งอังกฤษทั้งไทยเลยนะครับ มีวิดีโอสรุปจากช่อง Lucid Trader ด้วย แล้วก็พวกกระทู้ใน Reddit แล้วก็ข้อมูลจากห้องสมุด คือเป้าหมายเราอยากจะกลั่นเอาแก่นจริง ๆ ออกมาว่า ไอ้ฉบับที่เขาว่าฉลาดขึ้น 2 ทศวรรษเนี่ย มันมีอะไรให้คนที่เทรดอยู่ หรือสนใจการเทรดได้เรียนรู้บ้าง
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะดรเอลเดอร์เนี่ย นอกจากจะเป็นนักเทรดแล้วคือ ท่านยังเป็นจิตแพทย์ด้วยนะคะ มันเลยทำให้หนังสือมีมุมมองที่แบบมันลึกกว่าแค่เทคนิคอะค่ะ มันโยงเรื่องจิตวิทยาเรื่องการตัดสินใจของเราเข้าไปด้วย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่เกือบทุกแหล่งพูดตรงกันก่อนเลย 3 เสาหลักของการเทรด จิตวิทยา กลยุทธ์ แล้วก็การบริหารเงิน หรือ Mind Method Money ครับ เริ่มที่จิตวิทยาก่อนเลย ดรเอลเดอร์มีคำคมเยอะนะ อย่างเทคนิคไม่ยากมาก แต่จิตวิทยานี่สิเกมที่ยากที่สุดในโลก หรือเทรดด้วยอารมณ์นี่คือตายแน่ ๆ ทำไมมุมมองจิตวิทยาของเขาถึงยังสำคัญอยู่ครับ
คือสิ่งที่น่าสนใจนะคะ เขามองว่าเนื้อหาจิตวิทยาเนี่ยแทบไม่ต้องแก้จากเล่มแรกเลย เพราะมันเป็นแก่นมนุษย์ที่ไม่เปลี่ยน คือในฐานะจิตแพทย์อะเขามองเห็นเลยว่าพฤติกรรมซ้ำๆที่ทำลายนักเทรดมันมีอะไรบ้าง อย่างที่เขาเปรียบเทียบเทรดเดอร์ที่เอาคืนตลาดหลังขาดทุนนะคะ
อ๋อครับครับ
กับลิงที่แบบเจ็บเท้าแล้วเตะตอไม้ซ้ำๆอีก คือมันการตอบสนองทางอารมณ์ที่ไร้เหตุผลเหมือนกันเป๊ะเลย
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ ไอเอาคืนตลาดนี่เจอบ่อยจริง แล้วเรื่องวิเคราะห์พฤติกรรมฝูงชนล่ะครับ เขาว่าไงบ้าง
เขาก็มองว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคอะค่ะ จริง ๆ มันก็คือจิตวิทยาสังคมเพื่อหากำไร นั่นแหละค่ะ แล้วก็เตือนเรื่องกูรูด้วยนะคะ
อ่า ใช่ใช่
ว่าสุดท้ายไม่มีใครทำให้เรารวยได้ต้องทำเอง ซึ่งอย่าง Lucid Trader ก็หยิบมาพูดเหมือนกันว่าแม้แต่ WD การเอง ลูกชายก็ยังบอกว่าพ่อทำเงินจะขายคอร์ส ไม่ใช่แค่เทรดอย่างเดียว มันก็ย้ำว่าต้องเข้าใจเองต้องมีวินัยเองจริง ๆ
ครับ คือต้องสร้างระบบ ต้องมีวินัยของตัวเอง งั้นมาต่อที่เสาที่ 2 กลยุทธ์การเทรดหรือ Method อันนี้มีอะไรเด่นๆ บ้างครับ
หนังสือก็จะครอบคลุมเครื่องมือเยอะนะคะ ตั้งแต่แบบชาร์ตคลาสสิก indicator ใหม่ๆ แต่หัวใจสำคัญคือไม่ใช่แค่รู้จักเครื่องมือ แต่ต้องเลือกใช้เป็น ตีความเป็นด้วยค่ะ เขาจะเน้นตัวที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริง อย่าง MACD RSI หรือเส้นค่าเฉลี่ย ซึ่งดรเอลเดอร์จะชอบ EMA 22 วันเป็นพิเศษ
อ๋อ EMA 22 วัน
ค่ะ เพราะมันสะท้อนจำนวนวันเทรดในเดือนหนึ่งพอดีอะไรแบบนี้
แล้วก็มีระบบที่ดัง ๆ อย่าง Triple Screen ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ระบบ Triple Screen นี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลย คือการผสมผสานมุมมองวิเคราะห์กราฟ 3 time frame ยาวกลางสั้นพร้อมกัน เพื่อกรองสัญญาณรบกวน แล้วก็ยืนยันโอกาสเทรด ไม่ใช่แค่หาจุดเข้าอย่างเดียว แต่เพิ่มความน่าจะเป็นให้เทรดนั้นๆ รวมถึงพวกรูปแบบแท่งเทียนอย่างKangaroo Tail ที่เป็นสัญญาณกลับตัวจากจิตวิทยาตลาดชัดๆ เลยค่ะ
ดูเหมือนกลยุทธ์เขาจะเน้นเรื่องความน่าจะเป็นการกรองสัญญาณเนาะ ทีนี้เสาสุดท้ายการบริหารเงิน Money Management อันนี้เหมือนจะสำคัญสุดเลยมั้งครับ เพื่อความอยู่รอด
สำคัญที่สุดเลยค่ะ ดรเอลเดอร์ย้ำเลยว่าเป้าหมายแรกของการจัดการเงิน คือการรับประกันความอยู่รอดไม่ใช่กำไรสูงสุดนะคะ มีกฎเหล็ก 2 ข้อที่พูดถึงบ่อยมาก คือกฎ 2%
ครับ 2%
ห้ามเสี่ยงเกิน 2%ของเงินทุนในแต่ละเทรดเด็ดขาด แล้วก็กฎ 6%
6%
ค่ะ คือถ้าเดือนไหนขาดทุนสะสม รวมกับความเสี่ยงที่ยังเปิดอยู่ถึง 6%แล้วเนี่ย ต้องหยุดเทรดทั้งเดือนเลย
โห เหมือนเป็นเบรกฉุกเฉินเลยนะ กฎ 2%กับ 6%นี้
ใช่เลยค่ะ เขาเปรียบเทียบว่าขาดทุนหนักครั้งเดียวเหมือนโดนฉลามกัด แต่ขาดทุนเล็กๆ บ่อยๆ ก็เหมือนโดนปิรันย่ารุม กฎสองข้อนี้ช่วยป้องกันทั้งสองแบบเลย เขาเปรียบการเทรดเหมือนดำน้ำหาสมบัติ ต้องคอยดูเกจอากาศคือเงินทุนตลอดเวลา
อ่า ใช่ใช่
เพื่อให้รอดกลับมาดำน้ำใหม่ได้ ซึ่งการจดบันทึกเนี่ยแหละค่ะจะบอกว่าเราทำตามกฎนี้ได้ดีแค่ไหน
การจดบันทึกนี่วนกลับมาเชื่อมทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งอารมณ์ตอนเทรด จิตวิทยา เหตุผลที่เข้าเทรด กลยุทธ์ แล้วก็การคุมความเสี่ยง บริหารเงิน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การจดบันทึกที่ดีไม่ใช่แค่กำไรขาดทุน แต่บันทึกความคิด การตัดสินใจ อารมณ์ มันคือกระจกสะท้อนตัวเองที่ดีที่สุดเลยค่ะสำหรับการพัฒนา
ถ้าให้สรุปแก่นของเทรดเพื่อชีวิตฉบับปรับปรุงใหม่ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่นะครับ ก็คือความสำเร็จที่ยั่งยืนในการเทรดเนี่ยมันไม่ได้มาจากเคล็ดลับอะไรพิเศษเลย แต่มาจากการรวมกันของวินัยทางจิตใจที่แข็งแกร่งมากๆ วิธีเทรดที่มีหลักการเข้าใจง่าย แล้วก็การบริหารความเสี่ยงที่รัดกุมเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการหายใจเลย แล้วก็ต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ผ่านการจดบันทึกอย่างซื่อสัตย์
ครบถ้วนเลย แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจนะคะ คือดรเอลเดอร์ย้ำตลอดว่าจิตวิทยาเนี่ยยากสุดเสมอ บางทีอาจจะลองเอาไปคิดต่อกันได้นะคะว่า ไม่ใช่แค่เรื่องเทรดหรอก แต่ในชีวิตด้านอื่นๆ เนี่ย อะไรคือความท้าทายทางจิตวิทยาที่ใหญ่ที่สุดของเรา ที่มันคอยขวางการตัดสินใจดีๆ ของเราอยู่ การเข้าใจจุดนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาตัวเองในทุกๆ ด้านเลย